สวัสดีครับนี่อยู่กับพวกเราอีกแล้วหีหมาไรเดอร์ นี่สมาชิกใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเลยวันนี้จะไปที่ไหนกันเดี๋ยวไปเที่ยวรอหัวหน้าแก๊งเหมือนเดิมครับสาย เหมือนเดิม นี่เดี๋ยวรออีกคันหนึ่ง Versys หกห้าศูนย์ดูดิว่าวันนี้เราจะไปทริปไหนกัน ไปทำอะไรกันเที่ยวแบบไหนโหดหรือเปล่า รอติดตามได้เลย แจ๋ว อ่าเอาอีกแล้วหีหมาไรเดอร์ ไงพี่วันนี้เราไปไหนบอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้
บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้ นี่ต้อนรับสมาชิกคนใหม่
อ้าวเข้าหีหมาไรเดอร์
อ่า ไม่รู้ต้อนรับหรือพาไปเชือด ต้องลองดู
เชือดเขาหรือเชือดตัวเราเองตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเว้ย
อ่า แถวราชบุรีนะ ถึงยังยังไม่ถึงราชบุรีดี
เข้าละ ยังไม่ถึงมะ
เฮ้ย เลยมาแล้วดิ
เข้าเขตเข้าเขตราชบุรีแล้วล่ะ
เข้าเขตเข้าเขตเออเออ
หนองโพหนองโพ
เออแถวๆนั้น
เมื่อกี้แยกหนองโพ นี่เจ้าตัวมันยังไม่รู้เลยเนี่ยไปไหน <laughs> มาเขาเฉยแต่ไม่รู้ไปไหนนี่ เป็นไง อุ้ย เอ ดี วี สีชมพูอันนี้หล่อเลย พาชุดสีใหม่มารันอินรันอินชุดสี <laughs> รันอินชุดสี เดี๋ยวเจอกันป้ายหน้า นี่นะครับตอนนี้เรากำลังไป ห้วยคอกหมูกันนะครับโอ้โหหมอกลงอย่างหนัก หมอกเต็มเต็มแน่นๆเลยครับ เอ้ยอากาศดีเว้ย เป็นทริปรับน้องใหม่ครับ อันนี้มาห้วยคอกหมูก่อนเลยอันดับแรก ดูทะเลหมอก น้องใหม่วันนี้จะโดนสองภูเขาครับ โดนห้วยคอกหมูด้วยเดี๋ยวเจอครับพระเจ้าก็มีครับ หมอกแน่นๆหมอกแน่นๆเลยครับ อากาศดีมากตอนนี้ยี่สิบสี่องศาครับผม ไปแล้วก็ไปตามทางจุดชมวิวห้วยคอกหมูนะครับ หมอกฟุ้งเลยครับหมอกตอนนี้เต็มมากเยอะมากหมอกฟุ้งเลยเพราะเมื่อเช้าเพิ่งมีฝนตกไปครับ บรรยากาศดีครับ เย็นมากตอนนี้เย็นจนเกือบหนาวแล้วตอนนี้ ไข่เคยสั่นไปหมดแล้ว หัวหน้าแก๊งอยากเจอหมอกรอบนี้ได้เจอแน่นอนเลยครับ โอ้เย็นเย็นมาก เราไปกันต่อครับ ข้างในก็มีรีสอร์ทด้วยนะรักเขาสวนผึ้ง แต่ถ้าเกิดเขาไม่รักก็ทำไง ไอ้ยา เอาละครับนี่ทางที่เราต้องการมาถึงแล้วไป โอ้โหทาง ยังเด็กๆครับเดี๋ยวเราต้องไปเจอเขากระโจมอีกอันนี้รับน้องก่อน รับน้องก่อน ไม่มีไม่มีจุดกลับใจนะจ๊ะไม่มีจุดกลับใจนะ
ไม่กลับใจอยู่แล้ว
เอ้าไอ้นั่นห้าว
บอกมันอย่าใช้เบรกหน้านะ
อย่าใช้เบรกหน้าเยอะนะเว้ย หน้าเท่าไหร่เลยนะ พร้อมแล้วไปเลยจ้า
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวเราต้อง หยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน ทางอันตรายแล้ว โอ้ มือเดียวนะกี่มือเดียว ไป ของผมเป็นรถออโต้มันก็จะอืดๆหน่อยครับแต่ก็ไปได้ ทางขี่ง่ายครับทางดีขี่สบาย ข้างในมีเซเว่น เหมือนจะฝุ่นเข้าตาแล้ว ยังไงอาจารย์
ใช่ เปิดกล้องหน่อยเปิดกล้อง
ฮะ เอ้ย ทางอีกไกลป่ะ นี่เดินทางกันต่อครับ จุดชมวิวห้วยคอกหมู ลุย หมอกจ๋าข้ามาแล้ว เขามีแต่พลังใบผมมันพลังลีเว้ย รีเจนซี่ โอ้ย นี่เรามาทันหมอกด้วยนะครับหมอกกำลังลงเลยครับโอ้ย เย็นครับ แต่ทางก็จะเรียบๆหน่อย ขะบ้าง เนิ นชันโอ้ทะลุหมอกเลยครับตอนนี้ขี่รถ เป็นไงครับ มาคุ้มเลยครับรอบนี้ขี่พามง ดงหมอกดงหมอก โอ้เย็นสดชื่นครับ หมอกแท้ครับไม่ใช่ พี เอ็ม แน่นอนผมดูแล้ว โอ้เย็น อ๋อ โอ้เย็นเลยครับ ข้างล่างทะเลหมอกเพียบเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปจุดชมวิวโอ้โห มองกันแทบไม่เห็นเลยครับผมตอนนี้ เฟี้ยวสุดๆขี่พาหมอกกันไปเลยครับ โอ้ทางเริ่มแย่แล้วครับ โอ้ ยอดเลยครับ อันนี้ยังพอขี่มือเดียวได้นะครับเดี๋ยว ขึ้นเขากระโจมแล้วคงจะไม่ได้แล้วครับ น่าจะมีช็อตฮ่าๆช็อตตอนล้มอ่ะ ได้ถ่ายแน่นอน โอ้ยนี่เราขี่ผ้าหมอกกันเลยครับ อุ้ยทะเลหมอก มองอะไรไม่เห็นเลยทีนี้ มีแต่หมอก อะไร โอ้ สดชื่นเลยครับมาคุ้มจริงๆรอบนี้ เดือนกุมภานะครับตอนนี้ ไม่แน่ใจเสียงชัดหรือเปล่า อ๋อไม่ได้ต่อใหม่ โอ้ดูหมอกครับ โอ้นี่ดู skill การขี่เป็นไงครับสุดยอดซ้อมมาอย่างดีครับ เพราะทางที่เขาทางเข้าบ้านก็เป็นลูกรัง อุ้ยขี่พามออกเลยครับผมขี่พามออกอะครับผม ขี่พามออกครับผม เฮ้ยพี่ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อนเฮ้ยเนี่ยกูพามึงมาออกทริปเนี่ยดีปะล่ะ
โอ้โห มีหมอก หมอกจริง แต่ทาง
อ้าว ก็มาดูหมอกไง
โอ้หมอกทางทางดีข้างในมีเซเว่นทางอะไรเนี่ย โอ้โห
พังหมดรถ
ไม่ไหวพอเลยชิบหาย
กูหลอกมึงมาเชือด
โดนแล้ว โดนแล้ว
โอ้ บนอีกพามาแล้วยังบนอีก เอ๊ยอยู่ห้วยคอกหมูเป็นไง เป็นไง หมอกเพียบครับหมอกหมอกรอบเลยครับผม เต็มมาคุ้มจริงรอบนี้ หมอกเยอะจริงครับ เราขี่พาหมอกกันไปเลยครับ โอ้ โอ้ยสุดยอดเลย หมอกเต็มเลยครับ โอ้ เอ้ยมองไม่เห็นเลย ไหนเนี่ย โอ้อยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้ เรามาถึงแล้วหรือเปล่า จุดพักรบชมวิว
โอ้โหเนี่ย ปกติตรงนี้เป็นทะเลหมอกตอนนี้มองไม่เห็นทะเลหมอก
หมอกเยอะจริงๆครับผมโอ้โหเต็มไปหมด กระบวนการขี่ม้าไรเดอร์ อ๋อเจอเจอทางแล้วเจอทางแล้วเดี๋ยวเราไปต่อ นี่ครับผม จุดชมวิวห้วยคอกหมูก็เรากำลังขึ้นไปกันนะครับโอ้โหหมอกเยอะจริงๆครับ ใครมามาได้นะช่วงนี้ หมอกเยอะมาก ทางดีขี่สบายข้างบนมีเซเว่น โอ้โอเคนี่
เรามา
เรามาถึงแล้วครับจุดชมวิวห้วยคอกหมู
จน
อืม หมอกเยอะมากหมอกเต็มเลย
สุดมาก
ก็มีนะมีคนขึ้นมาวิ่งเทรลสายวิ่งเทรลก็มาได้ครับเต็มไปหมด
เดี๋ยวรอบหน้าจะวิ่งขึ้นมา
อ่านี่ตอนนี้เราอยู่ไหนพี่
ก็เหนื่อย สุดเขตชายแดน
ไทยพม่า
ตชดหนึ่งสามเจ็ดชายแดนไทยพม่า ห้วยคอกหมู
โอ้โห อากาศดีจริง หมอกเพียบเลยครับ นี่ ชายแดน หนึ่งสามเจ็ด
นี่ห้องน้ำ
คือ อุ้ยมีเววิบากด้วย
ฮะ
อืมนี่ กำลังไปจุดชมวิวครับผมห้วยคอกหมู พวกเราแก๊งหิมะไรเดอร์
หนาว กี่องศาเนี่ย
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสามวันที่ตอนขับรถขึ้นมานะ
เย็นเย็นเย็น
อืมเย็นหมอก
เย็นหมอกไงหัวแฉะเลยนะ
เมื่อกี้ดูจากหน้าจอรถคิงอะนะอเมริกาทวินอะนะ เร่งแล้วล้อฮือฮือ โอ้โหตรงหินนั่นดิมันดีเขาตะกุยใหญ่อะไรเนี่ย
ต้องเยอะไม่งั้นอ๋ออย่างเงี้ย
เต็มหน้ากูเลยกูก็เปิดกล้องถ่ายอยู่ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเต็มคิวหน้ารถไปหมด นี่ตอนนี้เราอยู่ตีนเขากระโจมครับแวะกินข้าวกันอยู่ร้านป้าเจ้าประจำ เป็นไงเราไหวเปล่าหัวหน้า
พร้อมนานแล้วเนี่ยรอนานแล้ว
พร้อมนานแล้วไปเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไป รับน้องก่อนเขากระโจม พาน้องไปเชือด เดี๋ยวเจอกัน นี่ครับตอนนี้กำลังเดินทางขึ้นเขากระโจมมานะครับเดี๋ยวคืนนี้ เราจะกางเต็นท์กันข้างบนครับเขาเปิดอ๋อเขาเปิดเขาเปิดแล้วเปิดให้กางเต็นท์ได้แล้วครับ ไป โอ้ยมีสาววิ่งเทรลเพียบเลยครับ ดื่มด่ำธรรมชาติก่อนครับ โอ้ยดูดิดูดิเหมือนจะล้มอ่ะเหมือนจะล้มอ่ะ เหมือนจะล้มเลยเดี๋ยวแป๊บนึง อะไรครับเนี่ย โอ้มานอนปะเนี่ยมาจอดนอนปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาอยู่กันนะเขาไม่ล้มนะจอดนอนจอดนอนเว้ย อืมถึงแล้วครับผมเขากระโจมนอนเลยมีคนล้มนะมีคนล้ม มีคนล้มนี่ถึงแล้วเขากระโจม เปิดให้กางเต็นท์
เหมือนขี้หมาว่ะตรงเนี้ย
วันแรก ตดพี่เองแหละ นี่มีคนล้มครับดูร่องรอยมีคนล้ม คักไปหมดเลยคนอื่นเขารถเขาสะอาดกันหมดเลย นี่บรรยากาศยามเช้าครับ ยังเมาค้างอยู่เลยฮะมาดี บรรยากาศยามเช้า เดี๋ยวลุยกันต่อวันนี้ สิบหกองศาเย็นเจี๊ยบ เลย นี่มาแล้วหัวหน้าแก๊ง ไปนี่กำลังลงเขากระโจมกันนะครับ เส้นทางมันๆเลยครับ โอ้ นี่ตอนนี้เรามาแวะ เล่นน้ำตกกันนะครับ อยู่ที่ไหนไม่รู้ริมทางไม่รู้ชื่ออะไร อยู่ในราชบุรีเนี่ยครับเดี๋ยวเราอีกสักพักก็จะเดินทางกลับแล้ว คนเยอะครับวันนี้ เด็กเพียบเลย แวะมาเล่นได้น้ำเย็นเจี๊ยบ นี่ดูครับเหลี่ยมดีพวกเหลี่ยมดีเนี่ยครับ อ๋อเพื่อสิ่งนี้โอ้โหดูดิ เหลี่ยมเต็นท์เราอยู่นี่เดินไปนู่น โอ้ดู โอ้โหดู โอ้ไปเพื่อสิ่งนี้